เปิดข้อความหมากปริญโพสต์ครบรอบรักสิบปี คิมเบอร์ลี่
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
เปิดข้อความหมากปริญโพสต์ครบรอบรักสิบปี คิมเบอร์ลี่ แม้จะเพิ่งจัดงานแต่งสุดหวานไปไม่กี่วันก่อน ความหวานของคู่บ่าวสาวป้ายแดง หมากปริญกับคิมเบอร์ลี่ก็ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ และยังไม่ลืมกับโอกาสพิเศษพิเศษสำหรับหมากปริญชายที่สุดแสนจะโรแมนติก กับโมเมนต์ล่าสุดที่หมากปริญได้โพสต์ข้อความไว้ยาวเหยียดในวันครบรอบสิบปี เรียกว่าใครได้อ่านต้องเขินแทนคิมเบอร์ลี่จริงๆ เพราะไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปกี่ปี หมากปริญก็ยังหวานเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ กับแคปชั่นข้อความที่เขียนไว้ในปีนี้ว่า วันสำคัญที่สุดในชีวิต วันที่คนที่เรารัก และคนที่รักเรามาอยู่ร่วมกัน วันที่มีความสุขที่สุด เติบโตเกี่ยวกับประสบการณ์รอมริบและสร้างทุกอย่างมาด้วยกัน และในที่สุดก็มีวันนี้ ขอบคุณโอกาสและบุคคลรอบตัว รวมถึงแฟนๆที่คอยสนับสนุน เป็นกำลังใจอวยพรและเกิดสิ่งดีดีครับ นี่ไม่ใช่ละครและยังไม่ใช่ตอนจบ บทชีวิตใหม่ของผมกับน้องยังคงดำเนินและเกิดขึ้นต่อไปครับ ten year anniversary ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ